จุดนี้จากถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับ ขาเข้ากรุงเทพ ก่อนถึงด่านบางบ่อนะครับ จะมีกล้องอีกหนึ่งตัว ดูดีๆครับอยู่ขวามือของเรา จุดนี้ จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ว่า มีกล้องป้ายเหลืองๆขวามือของเราครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับมันจะมีป้ายบอกอยู่ ไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็น หลักตั้งกล้องนะครับหลักดำๆแล้วจะเป็นกล้องสี่เหลี่ยมกล่องเล็กๆสีดำๆอยู่ขวามือแล้ว นี่แหละครับกล่องนี้แหละครับ ดูดีๆครับ วิ่งไปให้สุดเส้นทึบก่อนครับแล้วค่อยเปลี่ยนเลน เข้าตามเส้นปะนะครับจะพึ่งเปลี่ยนเลนตัดเส้นทึบเข้าไปนะครับ จุดนี้ส่องตามหลังเราขาเข้ากรุงเทพครับก่อนถึงด่านบางบ่อ ระวังกันด้วยครับ